안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa ให้ทุกคนติดตามกัน กับความเลิศและความปังของน้อง Whiplash นะครับเพลงน้องใหม่ของ aespa ที่เพิ่งปล่อยมาได้ไม่นาน แต่สร้างความเลิศความปังในระดับที่แบบสุดยอดมากเลยของ เอส เอ็ม ล่าสุดในตอนนี้นะครับ Whiplash ของ aespa นั้นสามารถเจาะเข้าสู่ Billboard Global สองร้อย ได้ และไม่ธรรมดานะครับเลิศไปกว่านั้นคือเจาะเข้าไปใน top สิบ พุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ แปด สูงสุดแล้วของค่าย เอส เอ็ม นะครับ ตั้งแต่มีวงที่เดบิวต์มาในช่วงเจเนอเรชันที่ สี่ ทั้งศิลปินชายและศิลปินหญิง aespa ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ แปด top สิบ ของ Global สองร้อย จาก Billboard เป็นวงแรกของ เอส เอ็ม Entertainment นะครับที่สามารถทำได้กับการเจาะเข้าไปอยู่ใน top สิบ และก็ยังเป็นวงจาก Gen สี่ ที่ทำยอดได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับการเข้าไปอยู่ใน top สิบ อันดับที่ แปด แรงมากแรงจริงๆนะครับ มงลงน้อง Whiplash เนี่ยคือเกินเรื่องไปมากทำถึงทำเกินสุดๆ ปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของ aespa อย่างที่หลายๆคนบอกเอาไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นปียันปลายปี และก็ปังสุดๆเนี่ยในช่วง Supernova Armageddon และก็ยังต่อด้วย Whiplash เพลงที่บางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยแปลกจะทำให้ aespa เนี่ยยอดตกหรือเปล่าแต่ไม่เลยนะครับ ตอนนี้ Whiplash นั้นขึ้นมาเสริมความปังให้ aespa เนี่ยยิ่งขึ้นไปอีก ปังทั้งในบ้านปังทั้งนอกบ้าน ยอดขายอัลบั้มยอดเพลงชาร์ตในบ้านชาร์ตนอกบ้าน กระแสต่างๆ มากมายเลยนะครับ คนก็เอาไปพูดถึงต่ออีกเพียบ และก็เอาไปเดินแบบกันสับๆเต้นปวดคอกันให้เลิศเลิศไปเลย เดินหน้าสร้างสถิติกันต่อไปนะครับสำหรับ aespa ใครที่เป็นแฟนคลับของสาวๆ aespa สาวกวางยานะครับคอมเมนต์มากันได้เลยว่าดีใจกันหรือเปล่ากับสถิตินี้ของ aespa ที่สามารถทำได้ เป็นเกียรติเป็นศรีให้กับค่ายตึกชมพูมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.